มามีอะหานมให้ผมหน่อยดินมมันอยู่ตรงไหนอะ นมมันอยู่ตรงไหนอะ นมมันอยู่ตรงไหนอะ หานมเจอหรือยังอะฮะ หานมเจอหรือยังดูสิ นี่นะคะ นี่นะคะ ผู้หญิงตัวเดียวเลยนี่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  นี่นี่ หนูเป็นสาวตัวเดียวค่ะ นี่พี่ๆหนูนี่เป็นผู้ชายหมดเลยค่ะ เป็นผู้ชายหมดเลยค่ะ นี่ค่ะน้องเพชรพลอยค่ะ เพชรพลอยคนสวยค่ะ เพชรพลอยค่ะ เพชรพลอยค่ะ เพชรพลอยมีตัวเดียวนะคะ พี่รุ่งเรืองค่ะ ร่ำรวย นี่เงินทองค่ะ กับมามิจีน่าค่ะ มามิจีน่าค่ะ ใช่ไหมคะ จีน่า จีน่า น่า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  โดนแล้ว โดนแล้ว หลับคาเต้าแล้วโอ้โห เจอเด็กติดเต้าแล้วครับ โอ้ ดูตูดมันชิเนี่ย ดูตูดมันชิเนี่ย ฮะ ตูดนะ ดูตูดดิ หลับคาเต้าเลยเห็นไหมเขาไม่เห็นหลับคาเต้าเลย ตัวเองหลับอยู่คนเดียวเนี่ย ฮะ ลูกคนเล็กทำไมตัวมันโตกับเขาวะ ฮะ เกิดมาตัวสุดท้ายทำไมมันใหญ่กว่าเขาล่ะเนี่ย ฮะ โอ้โห ขาจับมาให้มันมีเกาเหรอ ให้มันมีเกาให้เหรอ เกาพุงให้เหรอเนี่ย เกา คุณแม่ก็สบายเลยนะ ฮะ มีเพื่อนแล้วเนี่ย หนูมีเพื่อนแล้ว น่ะ นวด นวด มันเคิมอ่ะอย่าเกาสิ อย่าเกาหนูสิโอ้เกาทำไมอ่ะ เกาหัวทำไมอ่ะ เกาทำไมเหรอ จ๊ะเอ๋ จีน่า จีน่า เอ๊ะ เอ๊ะ นอนดิลูกนอน นอนวันนี้มันมีออกข้างนอกบ้านนะได้ไหม มันมีไปเก็บเห็ดได้ไหม นะ น้าเลี้ยงลูกได้ไหม เดี๋ยวแม่ไปครึ่งวันแม่กลับมาได้ไหม ได้ปะ จีน่าให้ไปใช่ไหมโอ้โหเป็นเด็กดีจริงเลยใจดีมากเลยนะเนี่ย จะออกนอกบ้านก็ต้องขออนุญาตก่อนนะ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเยอะค่ะ วันนี้ไปเก็บเห็ดทุกวันเลยวันนี้สนุกนะคะไปดูต้นไม้ด้วยเดี๋ยวจะไปขุดต้นไม้นั่นมาเดี๋ยวจะเอา เสียมไปด้วยนะไปขุดต้นไม้มา ไปขุดต้นไม้มาปลูกมันเยอะๆเลยต้นด่างเนี่ยเดี๋ยวจะ ขุดมาให้ดูเนาะใช่ไหม สบายแล้วเราสบายแล้วเรา หลายต้นเลยเนี่ย ไม่รู้จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะ อย่างนี้เราต้องเอาไปดูแล้วล่ะ <laughs> เงียม เงียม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  โดนกินหูเลยเงียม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  น่ะ จีน่า หมามิอยากกินน่ะกินตัวเนี้ยได้ไหมกินหูมันเนี่ย ได้ไหม หูหมูย่างงำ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  น่ะหูหมูย่างงำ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  กินได้ไหมเนี่ยฮะกินหูหมูย่างได้ไหมเนี่ย งำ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  หมูน้อยหมูน้อย ไอ้ ตื่นมาเล่นด้วยดิตื่นมาเล่นก่อนดิ มาเล่นกับฉันก่อนดิ ก็หนูจะนอนนะ หนูจะนอนตัวนี้ก็ได้อะไอ้ตัวนี้ก็ได้อะจึงหนึ่ง รุ่งเรืองร่ำรวย มีเงินมีทองเนี่ย น้องเงินกับน้องทองเนี่ยน้องเพชรน้องพลอยใช่ไหมเนี่ยอะ ฮะ พี่ลุงเรืองเนี่ยพี่ลุงเรืองนี่ลุงเรืองนี่ ยังหางป้อมป้อมนะหางป้อมป้อมมันดูหางผมนี่หางป้อมป้อมนะครับผมนี่ไง ตรงเนี้ยเหมือนมารวยใช่ไหม ที่นี้ ตรงนี้เหมือน มารวยนิดนึงใช่ไหม โตมานี่ไม่เหมือนพ่อมันสักตัวเลย ไม่เหมือนมารวยเลย ฮะ พ่อไปไหนอ่ะฮะ ฮะเด็กไม่มีพ่อแล้วเนี่ยเด็กไม่มีพ่อแล้วเนี่ยเอา ไม่มองไม่เห็นเลยเนี่ยเมื่อคืนมากินข้าวแล้วมันก็ไปอะพ่อพวกเนี้ยฮะ มากินข้าวแล้วก็ไปเล่นเฉยเลย ป้าป้ามารวยมากินปลาทูแล้วก็หายสาบสูญไปเลยทีเนี้ย ไปหาสาวบ้านไหนก็ไม่รู้สินะ เพราะมารวยยังไม่ทำหมันเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอเหมือนมีต้องจับมารวยทำหมันซะแล้ว ใช่ไหม นอนดีๆนอนดีๆอ้วนเฮ้ย จีน่าจีน่าคนสวยอ่ะ จีน่าคนสวยใช่ไหมเนี่ยสวยคนสวยค่ะคนสวยโอ้ยเลี้ยงลูกดีนะคะเนี่ย น่ะ น่ะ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  ไปไหนอะไปไหนอะเราจะไปไหนหรอ ฮะไปไหนอะ คุณจะไปไหนเหรอ เฮ้ยมันรู้ข้าวเหนียวเลยเนี่ยนะ ดังแมบเลยเฮ้ยดังแมบเลย เมียวยังก็ดังแมบแท้ ทำไมมันดังแมบวะเนี่ยฮะ มันดังหักแต่เล็กเลยเนี่ยดูสิ ว้าย ว้าย เอาคอตก <laughs> คอตก ง่วงขนาดนั้นเลยลูก เอ๊ะ คอตกเลยเหรอ อย่ารังแกหนูสิหนูจะหลับมาดูสิดูสิเอาออกมาแล้วสิแสดงว่าสองตัวนี้อิ่มแล้วสิ ดูหลับแล้ว หลับแล้วใช่ไหมหลับดีๆสิลูกหลับดีอ่ะ หลับดีๆนอนดีๆ อย่ารังแกหนูสิ เอาเอา กระดึบกระดึบไป สองตัวยังติดเต้าอยู่เลยเนี่ยสองตัวนี้เขาก็อิ่มแล้วเนี่ยเห็นไหม พี่ๆเขาออกมาแล้วเนี่ย ก็หนูยังไม่อิ่มนะหนูยังหิวเลยอ่ะ เอ๊ะ ตื่นแล้วเนี่ยตื่นแล้วลืมตาเลยพะเยอะ อันนี้ก็ดังจมูกเลยนะจมูกมันหักกันทุกตัวเลยเว้ย จมูกมันหักกันทุกตัวเลยเว้ย เอ๊ะ ตาเอ๋ <laughs> ตาเอ๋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  ดู ดู ดูเด็กชิ มามีจะไปไหนได้เนี่ยฮะ มามีจะไปไหนได้เนี่ยฮะ มามีจะไปหาต้นไม้อยู่วันเนี้ย หาเจอไม้ด่างอ่ะเนี่ย ว่าจะไปดูต้นไม้อยู่นะ เอ้ย ไปถอนมาปลูกอยู่นะ มาสิ เอาอีกแล้วมุดเข้าไปอีกแล้วเหรอ ฮะ เพิ่งออกเต้าเมื่อกี้เองไง กินนมเขาอีกแก เอ๊ะ ก็คนมันติดเต้าแล้วจะอะไรนักหนาน่ะ ฮะ ติดเต้ามันไม่เห็นพูดอะไรเลยวันเนี้ย เอา เอา ดูตูดที่เนี่ย อันเดอตูด โอ้โห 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 ดูเขาทำ เดี๋ยวเขาทำดิ ทำอะไรวะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้หนูด้วยนะครับ